สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาทำเมนูแกงจืดฟักใส่หมูสับค่ะ กินน้ำซุปซดน้ำซุปร้อนๆคล่องๆคอนะคะ อันนี้แม่ก็จะเตรียม หมักหมูนะคะ ในการที่จะใช้ใส่ในต้มจืดฟักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหมักหมูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาทำตำสามสหายก่อนนะคะก็มีกระเทียม พริกไทยนะคะพริกไทยเม็ดนะคะ สามสหายของแม่ พริกไทยเม็ดแล้วก็ รากผักชีค่ะนี่ค่ะรากผักชีตำเข้าด้วยกันเลยนะคะเพื่อให้หมูเรามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติในตัวของหมู รากผักชีเนี่ยเราก็จะใส่ตรงโคนๆมันไปด้วยนะคะกลิ่นเขาจะหอม แล้วก็ตำ สามอย่างนี้ให้เข้ากัน เมื่อเราตำสามสหายละเอียดแล้วนะคะเราก็ ตักใส่หมูเลยค่ะ หมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักสามสหายใส่เลยแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวสัก1ช้อนโต๊ะนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะ ค่ะแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพอดีแม่ไม่มีถุงมือค่ะเลยใช้ทัพพีคลุกเอาก็เข้ากันได้อยู่ นะคะคลุกเคล้าส่วนผสม สามสหายให้เข้ากับเนื้อหมูนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยเขาจะได้หอมนะคะแล้วก็มีรสชาติในตัวของเขาเอง
ค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ หมูหมักนะคะคลุกเคล้ากับสามสหายแล้วก็ซีอิ๊วขาวเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ
มาเตรียมฟักกันนะคะฟักแม่ก็จะใช้ฟักอ่อนนะคะเลือกลูกที่มีสีเขียวอ่อนๆนะคะยิ่งยังมีขนอยู่ที่ผิวเนี่ยยิ่งดีนะคะแสดงว่าเขายังอ่อนอยู่นะคะเนี่ยก็จะใช้ลูกขนาดกลางๆไม่ใหญ่มากนะคะเพราะว่าเราทำแค่ หม้อเดียวหม้อเล็กๆนะคะ เราก็ปอกเปลือกฟักก่อน นะคะ ปอกเปลือกฟักก่อน ถ้าเราเลือกฟักอ่อนๆเนี่ยเปลือกเขาจะบางค่ะเปลือกเขาจะไม่หนาเท่าไหร่ แล้วไส้ก็จะไม่ค่อย เยอะ เม็ดเล็กอย่างนั้นค่ะ ปอกเปลือกแล้วเราก็ผ่าครึ่งเขานะคะ ผ่าครึ่งนี่เห็นไหมถ้าเป็นฟักอ่อนก็จะไส้จะไม่ค่อยมีเม็ดจะเล็กๆรีบๆอะค่ะ ถ้าฟักแก่ก็จะเม็ดใหญ่ แล้วเวลาเราต้มเนี่ยบางทีมันติดไปค่ะ แต่ฟักไส้อ่อนๆนี่แม่ก็เอาออกนะคะ แม่ไม่ได้เอาต้มไปด้วย นะคะ เนี่ยค่ะผ่าเอาไส้ออก ผ่าเอาไส้ออก เพราะว่าถ้าเราต้มนานๆไปแล้วเม็ดมันจะ กระจายนะคะ มันจะดูไม่น่ากิน ผ่าออกนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นท่อนธรรมดาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะจากนั้นหลังจากที่เราเตรียมหมูกับฟักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ เพื่อทำน้ำซุปนะคะ ตอนนี้เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำซุปเดือดละพล่านเลย อันนี้แม่จะใส่ซุปก้อน ซุปไก่ก้อนลงไป1ก้อนนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้หมูที่เราหมักไว้นะคะ เอาลงไปเลย ตามสูตรแม่นะคะ เอามาลวก เอาน้ำร้อนลวกก่อน เอาน้ำร้อนลวกก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าหมูเขาจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนใหญ่ มากนะคะ เอาน้ำร้อนมาลวกให้เขาแตกตัวนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็รอให้เขาเดือดค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ รอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว น่ากินมากเลย หอมหอม จากนั้นเราปรุงรสเลยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือป่นนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทราย 2ช้อนชา นะคะ เพราะว่าฟักเขาจะหวานอยู่แล้ว ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หมู ชิมเบิ้ง เติมน้ำตาลอีกนิดนึง ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงค่ะ เราไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราทำมากทำน้อยแค่ไหน นะคะ ชิมรสชาติเข้าที่แล้วเราใส่ฟักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ฟักลงไปแล้วเขาจะหวาน น้ำซุปเขาจะหวานเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่าฟักเขาหวานอยู่แล้ว ค่ะ จากนั้นเราปิดฝาไว้นะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว หลังจากนั้นเราเอาต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปแล้วนะคะ น่ากินไหม แกงจืดฟักใส่หมูสับนะคะ สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย ใครชอบคลิปที่แม่ทำนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อยชัวร์